ใจพี่หล่อมากโซเชียลแห่แชร์กระหึ่มหนุ่มไทยวิ่งฝ่ารถติดเคลียร์ทางให้รถฉุกเฉินช่วยชีวิตผู้ป่วยอาการวิกฤตต่างชาติที่เห็นข่าวต่างชื่นชมกันกระหึ่มแต่ว่ายังงงว่าทำไมคนไทยเห็นรถฉุกเฉินแล้วถึงไม่ยอมหลบปะโธ่ฝรั่งคงลืมไปว่ากรุงเทพรถติดหนักขนาดนี้จะหลบยังไงไหว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch Studio ครับ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับในโลกออนไลน์ก็ได้มีการแชร์ Clip ๆหนึ่งที่ทำให้คนไทยใจฟูนะครับและกลายเป็นกระแสไวรัลในหมู่ชาวต่างชาติที่พวกเขานะครับต่างก็กล่าวชื่นชมถึงความมีน้ำใจของหนุ่มไทยคนหนึ่งที่มีจิตอาสานะครับวิ่งนำหน้ารถฉุกเฉินฝ่ากระแสการจราจรที่รถติดขัดอย่างหนักในย่านอ่อนนุชกรุงเทพเพื่อเคลียร์ทางนะครับโบกรถให้ผู้ที่ขับขี่หลีกทางให้รถผ่านไปได้เร็วขึ้น เพื่อที่รถฉุกเฉินนะครับจะได้นำผู้ป่วยอาการวิกฤตส่งโรงพยาบาลให้ได้โดยเร็วที่สุด และเมื่อรถฉุกเฉินนะครับแล่นผ่านจุดนั้นมาได้คนขับรถก็ลดกระจกลงพร้อมกับโบกมือให้ชายคนดังกล่าว เพื่อเป็นการขอบคุณและเท่าที่แอดมินสังเกตดูนะครับดูเหมือนว่าชายที่วิ่งเคลียร์ทางให้รถฉุกเฉินนะครับในมือของเขาก็ถือวอหรือว่าวิทยุสื่อสารคลื่นสั้นก็เลยทำให้ผมนะครับเข้าใจว่าชายคนดังกล่าวก็อาจจะทำงานเป็นหน่วยกู้ภัยอะไรหรือไม่ทีนี้พอเห็นเหตุการณ์นะครับด้วยความที่เจ้าตัวเป็นคนที่มีจิตสาธารณะอยู่แล้วก็ตรงเข้าให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่คลิปดังกล่าวมีการเผยแพร่ออกไปก็ทำให้มีชาวต่างชาติหลายคนนะครับที่เข้ามากล่าวชื่นชมความมีน้ำใจของคนไทยคนดังกล่าวแต่ก็มีบางคนนะครับที่อาจจะไม่เข้าใจ ว่าทำไมคนขับรถในกรุงเทพนะครับถึงได้ไม่ยอมเปิดทางให้กับรถฉุกเฉินซึ่งจริงๆแล้วนะครับคนไทยผมว่าทุกคนนะครับพร้อมเปิดทางให้อยู่แล้วแต่ว่าในบางสถานการณ์อย่างเช่นในคลิปนี้นะครับด้วยความที่สภาพการจราจรที่ติดขัดจึงทำให้ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนไม่สามารถหลบให้ได้นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้น เอาละครับจากตรงนี้เดี๋ยวผมว่าเรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันดูสักหน่อยดีกว่านะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรหลังจากที่เห็นคลิปหนุ่มไทยนะครับวิ่งนำหน้าเคลียร์ทางให้กับรถฉุกเฉินในสภาวะที่การจราจรในกรุงเทพกำลังติดขัด เรามาเริ่มที่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนแรกนะครับคนแรกก็กล่าวไว้ค่อนข้างยาวเลยนะครับว่าจงเข้าหาประเทศไทยด้วยความเคารพและเปิดใจให้กว้างต่อสถานที่วัฒนธรรมและผู้คนและพยายามเรียนรู้ภาษาไทยเล็กๆน้อยๆบ้างเมื่อคุณพูดภาษาไทยคุณก็จะเห็นแววตาของคนท้องถิ่นเป็นประกายด้วยความตื่นเต้น สำหรับประเทศไทยอาจจะไม่ใช่สถานที่ที่สมบูรณ์แบบ และอาจจะเป็นเมืองที่แสนวุ่นวาย แต่ว่านั่นก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของประเทศแห่งนี้ ที่นี่ไม่มีกฎเกณฑ์ที่ตายตัว แต่มีความเคารพซึ่งกันและกัน ที่เข้ามาเติมเต็มช่องว่างดังกล่าว ยกตัวอย่างเช่น การจราจรติดขัดในกรุงเทพที่คุณแทบจะไม่เคยเห็นใครบีบแตรเลย เมื่อเทียบกับการจราจรที่แสนเป็นระเบียบในประเทศสิงคโปร์ที่ทุกคนบีบแตร ในขณะที่ไทยนั้น ผู้คนที่นี่แทบไม่สนใจที่จะบีบแตรแต่อย่างใด แต่ว่าจากความคิดเห็นนี้ที่กล่าวถึงคนไทยนะครับ ความคิดเห็นต่อมาก็กล่าวเสริมว่า ผมเห็นด้วยนะ แต่ว่าการไม่ยอมหลบให้รถฉุกเฉินผ่านไป ก็ดูไม่น่ารักอยู่ดี จริงๆแล้วไฟฉุกเฉิน และเสียงไซเรนมีไว้เพื่อเตือนเหตุฉุกเฉินไม่ใช่หรือ แล้วจากข้อสังเกตตรงนี้นะครับ ชาวต่างชาติคนต่อมาก็กล่าวเสริมว่า ใช่ ดูเหมือนว่าพวกเขายังไม่พัฒนาในเรื่องนี้เหมือนกับประเทศอื่นๆ แล้วจากความแคลงใจของชาวต่างชาติสองคนดังกล่าวนะครับ ก็ทำให้ชาวต่างชาติคนต่อมานะครับคนนี้ก็เข้ามาให้ข้อมูลว่า การจราจรในกรุงเทพคับคั่งอยู่เสมอ แม้ว่าจะเปิดสัญญาณไฟและไซเรน แต่ว่ามันก็ยังยากที่รถคันอื่นจะหลีกทางให้รถฉุกเฉิน ดังนั้นถ้าหากว่ามีรถตำรวจหรือว่ามีใครสักคนที่สามารถนำทางได้ คนใช้รถคันอื่นก็จะเข้าใจสถานการณ์ได้ดีขึ้น จึงจะเปิดพื้นที่ให้รถฉุกเฉินสามารถผ่านไปได้ มาที่อีกหนึ่งมุมมองนะครับ ชาวต่างชาติคนนี้ก็กล่าวว่า ประเด็นก็คือ ถนนในไทยมันคับคั่งมาก มากเสียจนแทบไม่มีพื้นที่ให้รถขยับเลย พวกเขาให้ทางรถฉุกเฉินอยู่แล้วละ และเข้าใจเรื่องจริยธรรมดี แต่ว่าถึงกระนั้นก็อาจจะมีคนงี่เง่าบางคนที่ไม่ยอมเปิดทางให้รถพยาบาล มาที่อีกหนึ่งมุมมองนะครับ กล่าวว่าในกรุงเทพการที่รถพยาบาลต้องผ่านสภาพจราจรแบบนี้ถือว่าเป็นปัญหาเสมอ มาที่อีกหนึ่งมุมมองของชาวต่างชาติที่อาจจะไม่เข้าใจนะครับ คนนี้ก็กล่าวว่าพวกเขาเนี่ยควรจะสอนให้คนขับรถทุกคันช่วยเปิดทางสำหรับรถฉุกเฉินด้วย แม้ว่าชายในคลิปจะเจ๋งดีที่วิ่งเปิดทางให้ แต่ว่าในระยะยาวมันจะมีประโยชน์อะไร ถ้าหากว่าไม่มีใครเปลี่ยนแปลงตัวเอง ความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้ก็กล่าวชื่นชมชายในคลิปว่า การให้ความช่วยเหลือมีหลายรูปแบบและไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับเงินเสมอไป ชายคนนี้เป็นคนดีมาก เขาเป็นฮีโร่ ขอพระเจ้าอวยพรหัวใจของเขา มาที่อีกหนึ่งมุมมองของชาวต่างชาตินะครับ คนนี้ก็เข้ามาแชร์ทัศนะเอาไว้ค่อนข้างยาวนะครับว่า สังคมคือการทำงานร่วมกัน ฉันกังวลเรื่องคนป่วยในรถพยาบาลเสมอ การจราจรในกรุงเทพก็แย่มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรถคันอื่นไม่ยอมให้รถพยาบาลวิ่งผ่าน เคยมีข่าวรถพยาบาลคันหนึ่งติดอยู่ท่ามกลางสภาพการจราจรแบบนี้นานเป็นชั่วโมง ในระหว่างที่เกิดแผ่นดินไหว และนอกจากนี้ฉันยังเคยเห็นคนถือธงโบกหยุดรถพยาบาล เพื่อให้รถบรรทุกก่อสร้างวิ่งออกมาที่ถนนด้วย ในขณะที่ชาวต่างชาติคนต่อมาคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่เข้าใจสถานการณ์นะครับ โดยที่คนนี้ก็กล่าวว่า ช่างต่างจากในสหรัฐอเมริกาที่มีกฎหมายบังคับจอดรถเพื่อให้รถพยาบาลสามารถผ่านไปได้ แต่ว่าในประเทศไทยกลับไปทำแบบเดียวกัน และอาจจะด้วยสาเหตุนี้การเสียชีวิตโดยไม่จำเป็นจำนวนมากจึงเกิดขึ้น ถ้าหากว่าคุณเชื่อในการทำความดี ก็ควรขยับเปิดทาง เพื่อให้โอกาสแก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วน เพราะว่าวันหนึ่ง คุณอาจพบว่าตัวเอง หรือว่าคนที่คุณรักอยู่ในสถานการณ์ความเป็นความตาย ที่เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาที ก็สามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมาก แล้วจากความเข้าใจผิดของชาวต่างชาติตรงนี้นะครับ ความคิดเห็นต่อมาก็กล่าวว่า ที่เมืองไทยก็มีกฎหมายแบบนั้นเหมือนกัน และเคยมีคนที่โดนตั้งข้อหา ถ้าหากว่าไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนั้นๆด้วย คนต่อมาเลยนะครับ กล่าวชื่นชมชายไทยที่วิ่งนำหน้ารถพยาบาลนะครับว่าช่างเป็นคนไทยที่ดีจริงๆ คุณทำให้ประเทศในย่านอาเซียนดูดีขึ้นอีกครั้ง ต่อมาเลยครับ คนนี้กล่าวด้วยความไม่เข้าใจนะครับว่า ฉันมาอยู่ที่นี่เกือบ 5 ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่มีใครยอมขยับรถกันเลย แล้วใครจะไปถึงโรงพยาบาลทันเวลากันล่ะ มาอีกหนึ่งมุมมองนะครับ ก็กล่าวว่าเขากล้าหาญมากเลยนะ แต่ว่าเขาจะวิ่งได้เร็วขนาดไหนกัน รถคันอื่นก็น่าจะจอดชิดซ้ายให้กับรถฉุกเฉินผ่านไปได้บ้าง ต่อมาเลยครับ กล่าวชื่นชมว่าเยี่ยมมากประเทศไทย นี่คือประเทศไทยที่ฉันตกหลุมรักตั้งแต่ปี 1988 และเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้ฉันอยู่ที่นี่มาจนถึงทุกวันนี้ ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ ก็กล่าวชื่นชมว่าเยี่ยมมากเลยพวกคุณ คุณคือฮีโร่ ขอแสดงความยินดีกับชายหนุ่มใจดีคนนั้น และขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยที่มีความเห็นอกเห็นใจในช่วงเวลาที่บ้าคลั่งนี้ เอาละครับและทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับกับคลิปที่มีหนุ่มไทยนะครับวิ่งนำหน้ารถพยาบาลหรือว่ารถฉุกเฉินนะครับเพื่อฝ่ากระแสการจราจรที่ติดขัดนะครับนำผู้ป่วยในรถพยาบาลไปส่งให้ถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดสำหรับเรื่องนี้จริงๆผมเชื่อว่าคนไทยหลายคนนะครับพอเห็นรถพยาบาลหรือว่ารถฉุกเฉินตามหลังมาเนี่ยทุกคนพร้อมใจหลบซ้ายให้รถพยาบาลแซงไปได้อยู่แล้วแต่ว่าในบางสถานการณ์ที่การจราจรติดขัดอย่างเช่นในคลิปโอกาสที่เราจะหลบนะครับให้รถพยาบาลผ่านไปได้เนี่ยมันเป็นไปได้ยากมันก็เลยมีความจำเป็นเหลือเกินนะครับที่อาจจะต้องมีใครสักคนหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยลงมาโบกนะครับเปิดทางให้รถพยาบาลผ่านไปได้อย่างเช่นในคลิปที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้เอาละครับและจากตรงนี้เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นหรือว่ามุมมองต่อเรื่องราวเหล่านี้นะครับไปในทิศทางไหนกันบ้างยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นหรือว่าแชร์มุมมองแลกเปลี่ยนกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็จะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ